ทานที่เฮาเหตุบุญเพื่อขัดเกาจิตใจและสร้างบุญกุศลเพื่อให้มีความสุขอยู่ภายในจิตใจของเฮาสบายดีทุกทานที่มาฟังธรรมะในมือนี้ข้าปเจ้ามีความยินดีหลายอยากจะนำพาทุกท่านเข้าสู่อยู่ในส่วงเวลาอันมีคุณค่าที่ข้าพเจ้า จะนำมาเล่าในมือนี้เกี่ยวกับความหู้ความเข้าใจกับการถี่เหาเหตุบุญกุศลซึ่งเป็นเพียงเวลาสั้นๆถี่เหาจะได้ห่วมโตกันเย็ยนหู้และสร้างความขเข้าใจเกี่ยวกับบุญและประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการที่เหา เหตุบุญนั่นการทีเฮา <S <S เหตุบุญมันบได้หมายถึงเพียงแต่การไปใส่บาตรหรือการถวายสิ่งของในวัดเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงการเหตุความดีในทุกหูแบบ บอว่าจะเป็นการแสดงความเมตตาต่อผู้อื่นหรือการที่เฮาหมักสวยเหลือคนอ้อมข้างหรือแมตแต่การเห็ุสิ่งน้อยๆที่เห็ดให้โตเฮาเองหรือคนอื่นมีความสุขบุญ ที่เริ่มจากจิตที่มีความบริสุทธิ์การทำบุญที่แท้จริงนั่นควรเริ่มต้นจากการมีจิตใจที่บริสุทธิ์ใจที่พร้อมจะเหตุความดีโดยบ่หวังสิ่งตอบแทนใดๆเมื่อใดก่อตามที่เฮาตั้งใจเหตุสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ด้วยความดีใจเมื่อนั่นเขาจะเริ่มสะสมบุญขึ้นมาได้เองข้าพระเจ้าเสือว่าทุกคนที่นั่งฟังอยู่ในขณะนี้คงเคยมีประสบการณ์ที่เคยเหตุความดีด้วยใจที่บริสุทธิ์เส่นกันสิ่งเหล่านั้น เป็นเครื่องยืนยันว่าบุญมันบ่อจำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอไปบุญมันยังสัางความสงบและความสุขภายในเมื่อเ้าได้มีโอกาสเหตุบุญบา่าจะเป็น การหาทานการหักษาสินหรือการภาวนาสิ่งที่เฮาได้กลับมาจากการเหตุบุญนั่นก็คือความสงบสุขอยู่ภายในใจตัวเฮาก็จะหูซึกได้ถึงความสุขที่เกิดขึ้นจากการให้หรือจากการที่เหตุด,ดี ต่อผู้อื่นความสุขเหล่านี้เป็นความสุขที่แตกต่างจากการได้สิ่งของหรือการได้หับการยอมหับจากผู้อื่นสึ่งมันเป็นความสุขที่เลิกซึ่งและมั่นคงอยู่ภายในเมื่อเฮาได้เหตุบุญจิตใจของเฮาก็จะได้หับความสงบและสบายใจ ต่อกับความถุกกังวลที่เฮาเคยมีก็จะคลายลงและความเบิกบานในใจก็จะเข้ามาแทนที่บุญก็เปรียบเสมือนการเพาะเม็ดพืชพันธุ์ต่างๆแห่งความดีบุญนั่น คือการปลูกเม็ดพันธ์ุแห่งความดีเมื่อเฮาได้เหตุบุญเฮาจะได้เพาะเม็ดพันธ์นี่ในจิตใจของเฮาเองเสริงเม็ดพันธ์เหล่านี้แหละจะค่อยๆจะเลินเติบโตและเหตุให้เฮามีจิตใจที่เข้มแข็งและสงบสุขขึ้นหลายในอนาคต ผลของบุญนั่นああอาจบบเห็นผลในทันทีแต่จะค่อยคอปารากฏในรูปแบบของความสุขและความเพ่งพอใจอยู่ในชีวิตของฐานเอง <ran cer ate language> การเหตุบุญก็คือการฝึกจิตใจให้เฮียนหู้ จากการปล่อยวางเมื่อเฮาได้เหตุบุญเฮากำลังฝึกใจของเฮาให้หู้จักการปล่อยวางจากการยึดติดจากสิ่งของต่างๆบ่ว่าจะเป็นทรัพย์สิสนเงินทองหรือแม้กระทั่งเวลาที่เฮาเสียสละให้กับการเหตุความดี การที่เฮาปล่อยวางจากสิ่งเหล่านี้จะเหตเหให้เฮามีจิตใจที่เบาสบายบอดติดอยู่กับความเครียดความกังวลหรือความถุกการฝึกปล่อยวางนี่เป็นวิธีหนึ่งที่เหตเหให้การฝึกจิตใจให้สงบและสามารถชวยเหตเให้เฮา มีความสุขอยู่กับปัจจุบันได้บุญที่เฮาได้เหตุจะส่งผลต่อตัวเฮาเองและผู้อื่นการที่เฮาเหตุบุญนั่น มันบบเป็นเพียงแต่ส่งผลดีต่อตัวเ้าเองเท่านั้นแต่ยังส่งผลดีต่อคนอ้อมข่างอีกด้วยการเหตุความดีของเ้าอาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้ผู้อื่นตามการให้ทานหรือสวยเหลือคนอื่น อาจจะเหตุให้คนที่ได้หับหู้ซึกความขอบใจและเกิดความสุขเส่นเดียวกันดังนั้นการที่เฮาเหตุบุญคือการกระจายความสุขไปสู่คนอื่นๆและเป็นการสร้างสังคมที่มีความเมตตาและมีความเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ ต่อการลายขึ้นบุญเป็นการเตรียมตัวสำหรับชีวิตที่มั่นยืนการเหตุบุญคือการสร้างความมั่นคงในชีวิตบ่เป็นเพียงแต่อยู่ในโลกนี้่ท่านั่น แต่ยังเตรียมตัวสำหรับการเดินทางของจิตวิญญาณในภายภาคหน้าการที่เฮาเหตุบุญเหตุให้เฮามีจิตใจที่พ่อมจะประเสริฐกับความทุกข์และความสุขในชีวิตด้วยความสงบมันเป็นการเตรียมตัวให้เฮาพ่อม ปาเซนกับทุกบัญหาทุกสิ่งอย่างให้มีสติและบวันไว้ได้ง่ายขอสรุปก็คือในท้ายที่สุดนี้การทีเฮาเหตุบุญนั่นมันบบได้เป็นเพียงแต่การเหตุดีเพื่อให้ได้สิ่งตอบแทน แต่เป็นการเหตุด,ดีเพื่อคัดเก่าจิตใจของเราเองให้บริสุทธิ์และสงบให้้หลขึ้นข้าพเจ้าอยากให้ทุกท่านที่ฟังอยู่ในมื้อนี้ในข้าใจว่าการเหตุบุญเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเหตุดได้ในทุกๆมือที่ทานสะดวก บอาว่าจะเป็นการให้ทานการแสดงความเมตตาต่อผู้อื่นหรือการเหตุความดีในหูบแบบใดๆขอให้ทานได้นำเอาสิ่งที่ได้ยินในมือนี้ไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันและขอให้บุญที่ทุกทานเหตุและจงเหตุให้ ชีวิตของทุกท่านมีแต่ความสุขและความเจริญหุ่งเฮืองทั้งในปัจจุบันและในภายภาคหนา้าอนาคตด,ด้วย